สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปหมากหมากรุกไทยขั้นเทพนะครับ จับคู่มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านสีขาวนะครับ เปิดเป็นม้าขวาขึ้นมานะครับ เราเราก็ตอบโต้ด้วยเม็ดซ้ายนะครับ ตั้งรับด้วยเม็ดซ้าย ม้าขึ้นไปครับเป็นม้าเทียมเต็มตัวเลยนะครับ จังหวะนี้ขึ้นโคนครับปีกซ้ายขึ้นไปก่อน ปูสามเบี้ยมาเรากินตัดครับ กินตัดเข้ากลางนะครับ ทำให้เบี้ยของสีขาวแหว่งนะครับ จะกินม้าครับ จะกินเบี้ยเราก็ทิ่มใส่ม้าไปเลย ครับ จะลุกหรือเปล่า ถ้าลุกเราจะก็จะขยับหมุนไปทางซ้ายนะครับ เอาไม่ลุกนะครับ ไม่ลุกก็ ตีเบี้ยขึ้นไปอีกครับนะครับ เราจะไปโจมตีม้านะครับ <coughs> ทำลายตำแหน่งม้านะครับ ขึ้นโคนให้พร้อมก่อนนะครับ ขยับขุนไปนะครับของสีขาว ก็ขยับเรือครับ ขยับเรือมาหนึ่งตานะครับ ตีริมไปครับ เบี้ยริมขึ้นไป นะครับ กินตัดครับ เม็ดกินขึ้นไป ที่เม็ดถอยกรูดนะครับ ถอยกรูดนะครับ เสริมโคนฉีกออกไปก็เสริมโคนขึ้นไปเหมือนกันครับ เอาเรือมากดแน่เลยใช่เลยนะครับ ก็ขึ้นโคนไปก่อนครับ ตีเบี้ยคู่ขึ้นมานะครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ จังหวะต่อไปสีขาวกินตัดนะครับ เอา เอาเบี้ยตัวซ้ายนะครับ ตัวหน้าขุน กินขึ้นไปเลยนะครับ ให้เรือเขาได้ส่องเราเต็มเต็มที่นะครับนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะหลบไปทางด้านปีกขวานะครับ <laughs> เอาเม็ดมาจังหวะนี้แล้วโคนข้างหลังอยู่กับใครครับนะครับ กินเม็ดเข้าไป นะครับ เบี้ยกินขึ้นมา โคนข้างหลังก็จะขาดนะครับไปครับนะครับ ยังอยู่ตากดเหมือนเดิมนะครับ นะครับ เอาเรือกินโคนชับเข้าให้นะครับ ทีนี้เราไม่ขึ้นขุนทางด้านด้านขวาแล้วครับ เราจะเปลี่ยนเป็นขึ้นทางซ้ายนะครับ อยู่ อยู่หลังเม็ดนะครับ เพราะว่าเรามีเบี้ยสีขาวเนี่ยบังอยู่นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาเบี้ยสี่ใบเนี่ยนะครับ ทางด้านปีกขวานะครับ ไปลุมกินโต๊ะนะครับ สีขาวนะครับ แต่จังหวะนี้เป็นตาของสีขาวเดินเอาเรือมาประกบคู่นะครับ ก็ขึ้นขุนไปทางด้านซ้ายก่อน นะครับ ว่าจะเอาม้าไปยืนสักหน่อยนะครับ ก็ไม่ทันแล้วนะครับ ทิ่มเบี้ยขึ้นมา กินเลยไหม กินเข้าไปนะครับ เอาเรือมากดเราเอาม้าไปค่อมได้นะครับ อืมม้าเขามีจังหวะเปิดลุกแล้วก็ลุกอ่าจังหวะลุกนะครับ ใจเย็นไว้ก่อนนะครับนะครับ ก็ถือว่า ให้โอกาสคู่ต่อสู้นะครับนะครับ เพราะว่า เราก็มีเม็ดนะครับ เป็นต่อเม็ดหนึ่งตัวกับเบี้ยหนึ่งตัวแล้วนะครับ ขยับขุนขึ้นไปนะครับ ถือว่า สร้างความปลอดภัยให้แก่ตัวเองก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ตากด ไปครับขึ้นขุนก่อนครับ เอาม้าไปค่อมเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ถ้าเขาไม่เห็นนะครับ <laughs> ก็ เสริมโคนขึ้นมาเห็นไหมครับว่า ก็ยังได้ค่อมเหมือนเดิมนะครับ ก็เอา ไหนๆก็ไม่หนีแล้วนะครับ ไม่หนีเราก็ เอาไปตามคำเรียกร้องนะครับ คู่ต่อสู้ก็คงจะชะล่าใจนะครับ นึกว่าไม่มีอะไรนะครับ การเล่นหมากรุกครับก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบนะครับ เอาเรือมาต่อเรือนะครับ จังหวะนี้ก็กินเรือแล้วก็ลุกนะครับ อ่าจำเป็นต้องเอาเรือกลับไปกินนะครับ เรามีเรืออีกลำหนึ่งครับ เอาเรือมาใช้นะครับ เข้าคลอง จะออกคลองแล้วนะครับ มาคุมคลองไว้ก่อนนะครับ อนาคตก็ไปจับโคนครับ ไปกดที่โคนน่าเรือสองลำขนาบข้างนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ตาต่อไปก็สีขาวเริ่มเดินลำบากนะครับ เพราะว่า เอาเรือมาผูกม้า ระเบิดเบี้ยขึ้นไป ระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับนะครับ เราเอาเบี้ยสี่ตัวนะครับรุมสามตัวครับ ก็ไปริมก่อนก็ได้ครับ ไปริมแล้วก็ค่อย ระเบิดเบี้ยที่หน้าขุนนะครับ คุมริมก่อนนะครับ อ่าริมมาทีนี้เราระเบิดเบี้ยได้แล้ว ไปครับ กินเข้ามา เอาเบี้ยกิน ความสวยงามไว้ก่อนครับ จึงใช้ม้ากินก็ได้ครับ ใช้ม้ากิน เขาก็จะเอาม้าไปผูกโคนก็ ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้กินอีกครับนะครับ ตัวหมากของเราค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ค่อยๆ ตะล่อมตะล่อมไปนะครับ จังหวะนี้โยกโคนขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง เอาโคนหรือเม็ด เอาโคนดีกว่านะครับ เพราะว่าเม็ดก็ไว้คุ้มครองขุนนะครับ คู่ต่อสู้ไม่ยอมต่อเรือ ถ้าต่อเรือก็หมดเรือเราก็สบายนะครับ เล่นสบายหน่อย จังหวะนี้ก็โยกโคนขึ้นไปครับ ขึ้นสู่กลางกระดานนะครับ อนาคตก็อาจจะไป ทำอะไรสักอย่างกับม้านะครับ อืมจังหวะนี้เรากินยังกินฟรีไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเอาเรือมาผูกแล้ว เราต้องจะกินม้าเขาอยู่หลายรอบนะครับ หรือว่ากินได้ก็ไม่รู้นะครับ ไม่ทันได้มองนะครับจังหวะนี้โยกม้าไปผูกโคนนะครับ แทงเบี้ยไล่โคนนี่มันจะโหดไปไหม อ่ะกินเอาเรือมากินโคนก่อนครับนะครับ แทงเบี้ยไล่โคนจะโหดไปใหม่นะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็ มีจิตใจนักสู้นะครับไม่กดยอมแพ้ง่ายๆนะครับอ่า จังหวะนี้ก็ยังมาล่อเป้าอีกครับก็เราจะทิ่มใส่โคนอยู่ตั้งเมื่อเมื่อตะกี้แล้วนะครับก็ อ่ะทิ่มเลยครับนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ คู่ต่อสู้จะทำเยี่ยงไรนะครับ นับถือน้ำใจนะครับเพราะว่า แดงแดงทั้งกระดานแล้วคู่ต่อสู้ก็ยังไม่ไม่หนีไม่ถอยนะครับ เป็น นักกีฬาที่ดีนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่าเวลาเราตายเนี่ยมันจน จนเยี่ยงไรแบบไหนยังไงนะครับ จนรูปแบบใดนะครับรูปแบบไหนนะครับ จังหวะนี้ถ้าเราเอาเบี้ยลุกหนึ่งที ลุกไปก่อนครับนะครับ ขุนหลบไปอยู่กับม้าครับอยู่ในอ้อมกอดของอ้อมอ้อมกอดของกองทัพม้านะครับ กองทัพม้ายูนิคอร์นหรือเปล่าไม่ทราบครับโยกม้าไปทำท่าจะจับจับกินเบี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้อยากจับกินเบี้ยนะครับเราจะโยกม้า ไปข้างๆโคน หรือไปข้างกระดานเนี่ยไปข้างโคนก็ได้ครับนะครับ เราก็จะไปรุกอีกหนึ่งทีนะครับ โยกม้ามาอยู่ตำแหน่งเดิม ก็เอาม้าไปรุก ไปครับรุกไปหนึ่งทีนะครับ เล่นท่านนี้ก็ถือว่าใจสู้มากนะครับขยับไปแล้วก็เอาเรือครับ ย่อไปอีกหนึ่งตาครับกดม้าอีกอ่า ทีนี้มันมีตำแหน่งลอดคอม้าครับก็ทำยังไงก็ได้ครับ ให้ม้าหลุดเอาหลุดตำแหน่งเอาผูกผูกกันอยู่ดีๆนะครับตอนนี้หลุดตำแหน่งแน่นอนครับเอาเม็ดกินครับ นะครับ ในอนาคตเราก็จะเอาเรือนะครับไปซ้อนครับ ซ้อนเพื่อจะกินม้าครับอ่าหงายเบี้ยมันอยู่ไกลครับไกลสมรภูมิการรบนะครับ ตอนนี้จุดโฟกัสก็อยู่ในวังแล้วนะครับ คู่ต่อสู้โยกม้ามานะครับจังหวะนี้เราก็เอาเรือลอดคอครับลุกตรงกลางหน้าขุนครับ ก็จนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอขอบคุณครับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทาง YouTube และ TikTok กราบขอบพระคุณและสวัสดี พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ